ตอนนี้ครับเพื่อนๆเห็นไหมครับตอนนี้เป็นกีฬาเบสบอลซึ่งนะฮะเด็กๆไทยเราได้เรียนรู้กัน แล้วก็ได้ฝึกกันและได้สามารถจะเป็นทีมชาติด้วย มีคนบอกว่ากีฬานี้ไม่เหมาะกับคนไทยหรอก ผมอยากจะบอกว่าคุณกำลังดูถูกคนไทยด้วยกันอยู่หรือเปล่า นั่นหมายถึงอะไรครับ สมัยก่อนครับกินปลาดิบนะครับตอนที่ผมมาเมืองไทยใหม่ๆปลาดิบไม่เหมาะกับไทยเดี๋ยวนี้มีแต่คนกินปลาดิบครับสิ่งที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเนี่ยคุณจะมองสรุปเหมารวมไปได้ไงว่าไม่เหมาะกับประเทศไทย ผมเชื่อคนไทย ผมเชื่อว่าคนไทยเก่งอะไรก็ทำได้ยืดหยุ่นได้ไดโนเสาร์ทำไมสูญพันธุ์เพราะเขาแข็งแกร่ง แต่ว่าเขายืดหยุ่นไม่เป็น มนุษย์ถามว่ามีพลังแข็งแกร่งในการสู้รบกับไดโนเสาร์ไหมเราอาจจะสู้เขาไม่ได้ แต่เรามีพลังยืดหยุ่นได้ ทุกอย่างเหมาะสมกับเราได้ครับ ผมเชื่ออย่างนี้ครับ เพราะฉะนั้นนะฮะทุกอย่างเราเป็นมนุษย์เหมือนกันมีมือเหมือนกันเป็นไปได้หมดครับ แต่ถ้าเราคิดว่ามันเป็นไปได้ แต่ถ้าคุณคิดว่าเป็นไปไม่ได้ คุณไม่ลงมือทำก็เป็นไปไม่ได้เหมือนกัน ทุกอย่างคือถูกหรือผิด คุณคิดว่าเป็นไปไม่ได้ก็คือถูกเหมือนกัน คุณคิดว่าเป็นไปได้ก็คือถูกเหมือนกัน แต่ถ้าคนที่คิดว่าเป็นไปได้ เขาจะลงมือทำเมื่อลงมือทำจะได้ผลลัพธ์มากกว่า เพราะฉะนั้นน้องๆทุกคนนี้ เขาคิดว่าเขาเป็นไปได้ และเขาในกลุ่มในนี้เป็นทีมชาติไทย ไปแข่งระดับประเทศ ไปแข่งระดับโลกครับเขาก็เลยคิดว่าเขาเป็นไปได้ เขาก็เลยฝึกเยอะพยายามเยอะ และเขาก็ไปกันจริง ๆ ครับ นี่คือทั้งหมดนี้เป็นคนไทยมาจากหลาย ๆ จังหวัดนะวันนี้มีการฝึกซ้อมกันมาฝึกกันพร้อมๆกัน ในทางกลับกันนะฮะมันจะมีกลุ่มญี่ปุ่นบางคนที่คิดว่าอาหารไทยไม่น่าจะไปโด่งดังในประเทศญี่ปุ่น แต่ก็มีคนญี่ปุ่นบางคนที่บอกว่าอาหารไทยต้องไปโด่งดังในประเทศญี่ปุ่นอย่างแน่นอน เมื่อคนคิดครับเขาก็ลงมือเอาอาหารไทยไปเปิดร้านอาหารไทยในประเทศญี่ปุ่นครับ ขายแพงด้วยนะ จานละ 500 บาทเป็นครับโด่งดังเดี๋ยวนี้ในประเทศญี่ปุ่น มีร้านอาหารไทยเป็นพันพันล้านเลยนะ คนที่คิดว่าไม่ได้ ก็คือเขาก็ไม่ผิดเขาก็ไม่ลงมือทำอีกอันนึงครับผมยกตัวอย่างเลย เห็นชัดๆเลย สมัยก่อนครับที่แอฟริกาครับเขาบอกว่าไงครับ มีคนอยู่สองคนบอกว่าตอนนี้แอฟริกาไม่มีคนใส่รองเท้าในสมัยก่อน คุณรีบไปขายเลย คุณจะได้ขายรองเท้าได้ ไอ้คนแรก พนักงานขายคนแรกบอกว่าไง ฉันไม่เชื่อหรอกว่าคนแอฟริกาจะใส่รองเท้า เพราะไม่มีใครใส่เลย ไอ้คนนี้ก็เลยไม่ไปขายครับ แต่คนที่สองบอกว่านี่คือโอกาสในการขายรองเท้า เพราะไม่มีใครใส่รองเท้าเลย เป็นไงครับ เขาก็เลยไปเซลล์ขายรองเท้าให้กับชาวแอฟริกา ปรากฏว่าชาวแอฟริกาอยากใส่รองเท้าทำให้ขายได้ ปัจจุบันนี้ขายที่ประเทศอเมริกา <laughs> ที่แอฟริกาในทวีปแอฟริกามีคนใส่รองเท้ากันเยอะแยะมากมายครับ นี่คือโอกาสคุณให้โอกาสกับตัวเอง หรือไม่ให้โอกาสกับตัวเองอยู่ที่ตัวเราเองครับ วันนี้ผมอยากจะบอกอย่างนี้ เพราะฉะนั้นถ้าคุณคิดว่าได้ คุณก็จะได้ ถ้าคุณคิดว่าไม่ได้ นั่นคือไม่ได้ วันนี้ผมอยากจะแนะนำเรื่องนี้ครับ จงบอกตัวเองก่อนครับว่าฉันทำได้เสมอครับทำเหมือนเดิมได้เหมือนเดิมทำสิ่งใหม่ได้สิ่งใหม่ เปลี่ยน mindset ใหม่ คุณจะมีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงครับ สำหรับคนที่อยากเรียนเจาะลึกมากกว่านี้ ผมมีของขวัญให้ครับ ชื่อตอนเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับ แต่ทุกคนจะต้อง add เพื่อนมาในไลน์นี้นะครับ หรือ search คำว่า @fujifujisaki ตรงนี้ครับ หรือไม่ก็สแกนบาร์โค้ดที่อยู่ตรงนี้เลยครับ และอย่าลืมเขียนว่า ขอของขวัญเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับ เพราะถ้าไม่เขียนเราจะไม่รู้ครับว่า คุณขอของขวัญหรือแค่ add มาเฉยๆนะครับ ต้องเขียนนะครับ อย่าลืม เขียนมาหลังจากที่สแกนบาร์โค้ดนี้นะครับ และคลิปนี้ผมจะให้เพื่อนๆทุกคนฟรีเลยครับสำหรับคนที่ add ไลน์มาครับ ไม่แน่นะครับ คลิปนี้อาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการปลดล็อกชีวิตเราสู่ความสำเร็จใหม่ก็ได้นะครับ แล้วเจอกันในคลิปเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินนะครับ อย่าลืม add ไลน์มาและสแกนมานะครับ